แม่ รำกลับมาแล้ว แม่ไม่อยู่อีกแล้วเหรอเนี่ย ก็บอกแล้วนี่นาว่าอย่าไปไหน
กว่าลูกจะได้เห็นจดหมายฉบับนี้ แม่คงจากไปแล้ว แม่มีความจำเป็นต้องไป ลูกไม่ต้องออกตามหาแม่ แม่ขอให้ลูกจงใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข รักลูกสุดหัวใจ
ขอบใจแม่ชื่นมากนะ ที่ดูแลหนูลำมาตลอดสิบสี่ปีที่ผ่านมา แม่ชื่นเอาเงินจำนวนนี้ไปตั้งตัวใหม่ที่ต่างจังหวัดอย่างที่แม่ชื่นอยากทำมานานนะ เราไม่ต้องกลับมาอีก
ขอบคุณค่ะ ที่ฉันลานะ
BugabooInter